ที่นี่ครับต้นมเหสักต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่อุตรดิตถ์ครับ อำเภอน้ำปาด ต้นใหญ่มากเลย เดิมทีสูงกว่านี้ แต่ตอนนี้ถูกพายุยอดหักลงไป เดิมทีสูง 47 เมตร ตอนนี้เหลือ 38 เมตร อุทยาน ต้นสักใหญ่ของ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 มาดูต้นสักใหญ่ครับ แห่งเดียวของโลก ต้นสักใหญ่ หรือว่าต้นมเหสักซึ่งพระราชินี นาถสิริกิติ์เป็นผู้ตั้งให้ชื่อ มเหสักต้นสักใหญ่ที่สุดในโลก